มาเอาแดดลงแล้วแดดลงแล้ว
ว้าว ดีจังเลยนี่ อากาศก็เป็นใจ
Music อ่ะเพลงอะไรมาลุ้นกัน ยกขาสูงสูง
ไปเลยค่ะ ไปเลยลูก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ซื้อเข้าโรงเรียนไปซื้อว่าเดินเพ็ญ แต่ว่าซื้อเล่นเอิ้นว่ากะปี
กะปิ
ที่แม่ตั้งให้ย้อนตัวดำเคมีแต่ก็อินดีและภูมิใจ เมื่อนี้พอเพิ่นขอลาไปงานแต่ง ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจังแม่นดีใจปีแส
ขอเสียงหน่อย
สะออน เมื่อนี้สิขอจากป่าลงทงว่าสิไปหาต้นปูอยู่ฟ้า
หิ้วหิ้วหิ้ว
เขามาปนให้อายได้กินน้ำกันคนไปดีๆ
เอวเอวเอว
อายจ้ามาซอย
อ่าท่าไม้ตาย
แน่
หิ้ว
ปูนี่ ปูนี่ เกือบตายมาเอา แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูนี่ ปูนี่ เกือบตายมาเอา แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ซื้อเข้าโรงเรียนไปซื้อว่าเดินเพ็ญ
มาอีกรอบหนึ่ง
แต่ว่าซื้อเล่นเอิ้นว่ากะปี ที่แม่ตั้งให้ย้อนตัวดำเคมี แต่ก็อินดีและภูมิใจ
อย่าแผ่วอย่าแผ่วไปเลย
เมื่อนี้พอเพิ่นขอลาไปงานแต่ง
อ่าใส่เต็มค่ะรอบสุดท้ายแล้ว
ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจังแม่นดีใจปีแสสะอ่อนเมื่อนี้สิขอจากป่าลงทง
มา
ว่าสิไปหาคนผู้อยู่ฟ้า
กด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 
เขามาปนให้อายได้กินน้ำกันคนไปดี
ไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
กดแบบเอวดีๆ
ๆอายจ้ามาซอย
ขอเสียงหน่อย
เออ
ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตาย
สิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี
รอบหนึ่ง เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตาย
สิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี
เฮ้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 
เออเออเออไปเลยลูก ไปเลยค่ะ ยอดเยี่ยม สุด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 ยอดยอด
ว่าสิไปหาคนผู้อยู่ฟ้า
ไปไปไป
สุดท้ายแล้วนะ
ให้อายได้กินน้ำกัน
คนไปดีๆขอเสียงดังๆนะรอบนี้
ส่วนแต่เจดีๆ เข้า ไปเลยค่ะไปเลย
ปูหนีบอีปิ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 เจ็บลายปูหนีบอีปิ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 เกือบตาย อีปิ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 แลอายขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี อีปิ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 เจ็บลาย อีปิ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 เกือบตาย อีปิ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 แลอาย
สิขาดใจตายย้อนว่า
ปูหนีบปี อ่ะโยกโยก
อ่ายกยกอีกไม่ถึงหนึ่งนาทีเนี่ย
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับตัวแทนด้วย ไม่ใช่ตัวแทนสิ ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ อีกสักรอบเลยเหรอ <laughs> ไม่ไหวแล้วมั้งเวยอ่ะเชิญครับ เสร็จหรือยังหรือมีอีก เออ ไปเลยครับ ไปเลยไปที่นี่ไป
ตามตาม step เหมือนเดิมนะคะ ตามแถวเหมือนเดิม
โอ้ยไปก็ไปเป็นแถวเนาะ มันแห่งห้อนเว้ย <laughs> พิธีกรเมื่อยเหรอครับตอนนี้ <laughs> พิธีกรกับเต้นทั้งรองอ่ะเข้าที่ไปเลยไปเลยไปเลยไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนนั่นนะ อ่ะให้ให้เวลาให้เวลาผู้